นิดนะคะมาตี ตีแบบตีจริงๆนะคะตีแบบแรงมากตีแบบนี้ก็แล้วโอ๊ยทรมานแบบเจ็บปวดเหลือเกินทรมานพูดไปแต่ว่าไม่รู้ตัวนะคะนิดไม่ใช่ตัวนิดเองที่พูดแต่ว่าเป็นปอบที่สิงอยู่ในร่างนิดอีกทีนึง สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นิดจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคะจริงๆเรื่องนี้เกิดมานานมากๆแล้วค่ะแต่ว่านิดไม่มีวันลืมเลยนะคะจนถึงทุกวันนี้แล้วก็คิดว่า จะอีกนานแค่ไหนนิดก็คงไม่ลืมนะคะเป็นเหตุการณ์ที่จำฝังใจมากๆเลยค่ะ ทำไมนิดอยากเล่าเรื่องนี้อยากแชร์เรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวันก่อนนิดคุยกับแม่นะคะคุยผ่านทาง Messenger เปิดกล้องคุยกัน แล้ววันนั้นน่ะน้องปั้นไม่อยู่บ้านไปโรงเรียนป๊าป๊าก็ไปออฟฟิศนะคะแล้วก็แม่แกก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครอยู่บ้านนิดอยู่บ้านคนเดียวก็คุยกันไปเรื่อยๆแกก็พาเดินดูผักแกดูเป็ดดูไก่ของแกไปนะคะ แล้วแกก็ถามนิดขึ้นว่าใครเดินอยู่ข้างหลังของนิดนะคะเพราะนิดนั่งอยู่บนโซฟาแกก็บอกใครเดินผ่านอยู่ข้างหลัง นิดก็บอกว่าไม่มีใครไม่มีใครอยู่บ้านแกบอกว่าแกเห็นจริงๆเห็นคนเดินผ่านข้างหลังนิดรู้สึกกลัวมากแล้วก็อากาศช่วงนี้ก็อึมครึมนะคะแล้วก็หนาวๆด้วยนิดก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านจริงๆแกก็บอกโอ้สงสัยแกจะตาฝาดนะคะก็เลยทำให้นิดคิดถึงเหตุการณ์ ตอนนั้นแล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วก็คิดว่าเหตุการณ์เนี้ย เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบพบเจอนะคะ ต้องย้อนไปเมื่อปี 2540 นะคะตอนที่นิดอยู่ป.4 ย้อนกลับไปตอนนั้นนิดยังอายุแค่ 10 ขวบอยู่ชั้นป.4 นะคะหมู่บ้านที่นิดอยู่ยังเป็นหมู่บ้านชนบทที่ยังไม่มีการพัฒนาอะไรมากมายนะคะทีวีก็ยังไม่ใช่ทุกบ้านจะมีแค่บางบ้านโทรศัพท์มือถือนี่ยังไม่มีนะคะจะมีโทรศัพท์บ้านของบ้านผู้ใหญ่บ้านถ้าใครมีธุระจากกรุงเทพ ญาติพี่น้องที่ไปกรุงเทพหรือว่าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยถ้ามีธุระต้องโทรเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รอ10 นาทีให้มาเรียกคนไปรับอย่างนี้นะคะช่วงนั้นยังไม่มี เทคโนโลยีอะไรมากมายนะคะยังเป็นหมู่บ้านชนบทจริงๆค่ะ ตอนที่นิดยังเป็นเด็กเรื่องผีปอบในหมู่บ้านของนิดนะเป็นเรื่องเล่าที่มันมีจริงนะคะ สมัยก่อนบ้านของนิดนะเป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะก่ออิฐ ปูนนะคะที่ไม่ได้ฉาบทุกคนจินตนาการออกไหมคะเป็นก่ออิฐปูนที่ไม่ได้ฉาบแล้วก็หน้าต่างก็ไม่มีหน้าต่างเป็นแค่บานหน้าต่างแล้วก็เอาสังกะสีนะมาตีแปะไว้แล้วก็เป็นบ้านหลังเล็กๆมีแค่4ห้องเข้าไปเนี่ยก็มีแค่4ห้องไม่ได้มีห้องนอนไม่ได้มีห้องนั่งเล่นไม่ได้มีห้องครัวก็คืออยู่ในนั้นหมดเลยนะคะแล้วก็คนอีสานเราถ้าสมมติว่าทำกับข้าวก็จะทำครัวข้างนอกห้องน้ำก็จะอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ ห้องน้ำอยู่นอกบ้านแล้วก็วันที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นก็คือ ตอนเย็นนี่จำได้ดีเลยตอนเย็นแม่เผาหน่อไม้ไว้นะคะเผาหน่อไม้ไว้นอกบ้านตรงครัวก่อนที่จะไปนอน แล้วช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆจะตีหนึ่งแล้วค่ะแกก็ตื่นขึ้นมาแกก็ปลุกลูกมีลูก3คนเนาะมีพี่สาวนิดแล้วก็น้องชายปลุกลูกว่ามีใครจะไป ฉี่ไหมทุกคนไม่ไปมีนิดไปคนเดียวนิดบอกเอาไปแล้วทีนี้นิดก็เดินออกมากับแม่ออกมานอกบ้านนะคะออกมากับแม่นอกบ้านแล้วทีนี้ เราไม่ได้เดินเข้าห้องน้ำคนสมัยก่อนนะคะ แม่พานิดไปนั่งฉี่ข้างๆบ้านที่มันจะเป็นเหมือนคอกปุ๋ยหมักอะค่ะคอกปุ๋ยหมักสมัยโบราณนี่จะใช้เป็นไม้ ล้อมเป็นรั้วนะคะเพื่อจะเอาใบไม้ทับถมเป็นปุ๋ยหมักนะคะจะเป็นพวกไม้ไผ่พวกอะไรที่มีหนามมีกิ่งก้านสาขานะคะ ก็ไปนั่งฉี่ตรงนั้น พอจังหวะที่ไปนั่งลงนะคะพอจังหวะที่นิดกับแม่ไปนั่งลงนะ ตอนที่แม่นั่งลงนะไม้ที่มันเป็น รั้วนะคะที่มันมีกิ่งก้านสาขานะมันก็ทิ่มตาแม่เข้าไป ตอนที่จังหวะที่แกนั่งลงพอดีแกก็เลยด่าออกมาเป็นคำหยาบนะคะถ้าเป็นภาษาอีสานก็ป้อยแม่จ๊ะพี่น้องมันก็ป้อยว่าโอ้ยหามึงเอ้ยสิแม่จ๊ะ แล้วทีนี้ จังหวะที่แกด่า บ่นกับตัวเองนะคะจังหวะนั้นเองตอนที่นิดนั่งลงน่ะนิดรู้สึกว่า เหมือนมีลมเย็นๆที่มัน ผ่านตัวเราไปแบบ วูบเดียวนะคะเหมือนมีลมอะไรสักอย่างแต่ว่าแม่ไม่ได้รู้สึกนะคะนิดรู้สึกคนเดียวเหมือนมีลมสักวูบหนึ่งที่มันผ่านวูบผ่านตัวนิดไปตั้งแต่เท้าขึ้นมาจนถึงหัวนะคะ วืบไปแล้วก็ทำให้นิดรู้สึกว่าเหมือนชานะคะเหมือนรู้สึกชาวุบแต่แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ก็เดินเข้าบ้านแล้วแม่แกก็ไปเอาหน่อไม้ที่เผานะ ออกมาปอกมาอะไรนั่งปอกแกนะคะตอนดึกนะตีหนึ่งกว่าๆแล้วค่ะตอนนั้นแกก็มานั่งปอกแล้วทีนี้หนู นิดก็นอนไม่หลับก็เลยเห็นแม่นั่งปอกหน่อไม้อยู่ก็เลยเอาหนังสือมาอ่านช่วงนั้นใกล้จะสอบด้วย ก็เอาหนังสือมาอ่านแกก็นั่งปอกหน่อไม้ไปนิดก็นั่งอ่านหนังสือไปอ่านเสียงดังนะคะอ่าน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 ไป สักพักหนึ่งก็ รู้สึกง่วงนอนแม่ก็บอกงั้นเราไปนอนกันแกก็พักหน่อไม้ของแกไว้นี่ก็ไปนอน พอนิดไปนอนนิดก็ฝัน นอนไปค่ะก็ฝันว่าตัวเองน่ะ กับพ่อ ยืนอาบน้ำอยู่นอกบ้านมันจะเป็น โอ่งนะคะ โอ่งน้ำที่เขาใช้รองน้ำฝนนะคะใช่โอ่งน้ำที่ใช้รองน้ำฝนที่อยู่นอกบ้านนะคะไม่ใช่ในห้องน้ำนะเป็นโอ่งน้ำที่อยู่กลางแจ้งนะคะรองน้ำฝน นี่ก็ฝันว่านิดไปยืนอาบน้ำอยู่ตรงนั้นกับพ่อก็ตักน้ำใช้ขันตักน้ำอาบอาบอาบแล้วทีนี้อาบจังหวะที่อาบน้ำนะ มีหมา5ตัวนะคะไม่ใช่สีดำนะมีผสมสีก็เหมือนหมาธรรมดาสีแดงสีขาวอะไรก็ว่าไป มีหมาอยู่5ตัว จ้องมองนิดอยู่แล้วมัน แยกเขี้ยวเหมือนจะกัดเราค่ะเหมือนมันขู่เราแยกเขี้ยวแบบแยกเขี้ยวจะกัดเรานี่ก็เลยบอกพ่อว่าพ่อพ่อหมาจะกัดช่วยด้วยช่วยด้วย เหมือนแกไม่ได้ยินที่เราพูดนะคะในความฝันนะเนี่ยเหมือนแกไม่ได้ยินที่เราพูดนี่ก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยหมาจะกัดมันก็วิ่งมาจะกัดนิดนี่ก็วิ่งวิ่งวิ่งรอบรอบบ้านนะคะวิ่งรอบบ้านมันก็วิ่งไล่ตามวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ตามอยู่ประมาณรอบนึงรอบที่สองมันก็กัดนิดได้กัดเข้าที่ขานิดเลยแล้วความรู้สึกนั้นก็วืบไปหายไปเหมือนเราหลับไม่ได้ฝันนะคะเหมือนหายวืบไป แล้วก็นิดมาสะดุ้ง รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนที่แม่เรียกพี่สาวนะคะแม่นิดได้ยินหูนะได้ยิน แม่เรียกพี่สาวว่าติ๊กติ๊กตื่นตื่นตื่นได้แล้วน้องชักแม่ แกพูดเสียงดังนะคะนิดได้ยินในหูนี่แหละแล้วพี่สาวก็ตื่นขึ้นมาแล้วทีนี้เหมือนคนตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็หาปลั๊กไฟไม่เจอคือแม่บอกให้พี่สาวนะตื่นขึ้นมาเปิดไฟน้องชัก แล้วพี่สาวก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไป ตี หน้าต่างที่เป็นสังกะสีไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหนนิดรู้สึกนะคะตอนนั้นนิด ยังมีสติอยู่ได้ยินเสียงพี่ถามหาปลั๊กไฟ พอได้ยินพี่ถามหาปลั๊กไฟแป๊บนึงแล้วก็ความรู้สึกของเรามันก็วืบไปอีกทีเหมือนเราหลับไปอีกทีเหมือนเรา ไม่รู้สึกไม่รู้สึกตัวนะคะเหมือนเราหลับไปอีกทีนึง แล้วก็สักพักนึงก็ วืบกลับมาอีกสักพักนึงก็กลับมาเป็นตัวของเราอีกรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีนึง เห็นแม่นะเห็นแม่กับพี่สาวน่ะ นั่งอยู่ตรงข้างนี้แหละค่ะนั่งอยู่ตรงข้างแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ แล้วก็เริ่มแบบเหมือนมีน่าจะมีคนมาแล้วค่ะน่าจะเป็นตาของนิดเองที่แกมานะคะเพราะว่าอยู่บ้านคนละหลังแต่ว่าติดกัน แล้วก็มีตาจำได้ว่ามีตามีแม่ เห็นแม่ร้องไห้นี่ก็ นิดก็อยากจะพูดกับแม่ว่าแม่เป็นอะไรไม่ต้องร้องไห้แต่ว่าไม่สามารถพูดได้นะคะไม่สามารถ control ตัวเองได้เห็นแม่นั่งร้องไห้แต่ว่า จะพูดออกไปบอกว่าแม่ไม่ต้องร้องไห้พูดไม่ได้แล้วก็ความรู้สึกก็วืบหายไปอีกทีนึงเหมือนเราหลับไปอีกทีนึงนะคะเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ หลับไปอีกทีนึงแล้วก็พอมันรู้สึกตัวอีกทีนึงไปอยู่ บนบ้านของตาเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ เห็นคนมาเต็มเพราะว่าคนสมัยก่อนถ้ามีอะไรเนี่ยช่วยเหลือกันดีมากถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะแล้วตอนนั้นมันช่วงดึกด้วยแม่นิดร้องเสียงดังมากแล้วคนแถบนั้นก็มากันหมดเลยพอรู้สึกตัวอีกทีนึงคนเต็มบ้านแล้วค่ะคนเต็มบ้านแล้วทีนี้แต่ว่านิดเห็นนะคะนิดเห็นว่ามีคนเต็มบ้านแต่ไม่สามารถ control ตัวเองได้ไม่สามารถพูดได้หรือว่าทำอะไรได้เลยเห็นว่าคนมาเต็มเลยคนมาเต็มคนมาเยอะมาก แล้วก็หายวืบไปอีกเหมือนความรู้สึกเราครึ่งหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นครึ่งหลับครึ่งตื่นตื่นขึ้นมาเห็นรับรู้ได้ยินแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ในความรู้สึกตอนที่นิดหลับวูบไปน่ะ ในความเป็นจริงนิดไม่ได้หลับนะคะในความเป็นจริงน่ะนิดยังแลบลิ้นปิ้นตายังพูดออกมาเป็นใครก็ไม่รู้ที่พูดออกมานะคะ พอดีว่าตาของนิดนะแก ร่ำเรียนวิชานะคะแกร่ำเรียนวิชาเมื่อก่อนนะแกจะเป็น คนที่ถือศีลแกชอบไปถือศีลที่ป่าช้าบางครั้งแกจะไปอยู่เป็นเดือน2 เดือนถือศีลมีอาคมนะคะคนสมัยก่อนเขาจะมีวิชาอาคมเนาะ แกสามารถไล่ผีได้ ช่วงจังหวะที่นิดวูบไปวูบมาเห็นตัวเห็นรู้สึกรับรู้แล้วก็หายไปช่วงวูบไปวูบมาน่ะสิ่งที่นิดแสดงออกในความเป็นจริงที่นิดไม่รู้ตัวนะคะ นิดพูดกับทุกคนนะคะพูดว่าตัวเองน่ะเป็นใครมาจากไหนฉันเป็นใครมาจากไหนต้องการอะไรแล้วก็สิ่งที่พูดออกไปก็คือว่า ไม่ชอบที่แม่ของนิดน่ะ ด่าออกมาอย่างนั้นไม่ชอบก็เลยอยากจะเหมือนอยากจะแกล้งนะคะเหมือนอยากจะแกล้งอยากจะสั่งสอนอะไรเงี้ยไม่ชอบในสิ่งที่นิดพูดมานะแต่ว่านิดไม่รู้ตัว ไม่ชอบแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะแล้วก็แลบลิ้นปิ้นตามองใครก็มองแบบตาถลนแบบตาขวางแล้วก็แลบลิ้นไม่เป็นตัวเองนะคะแต่ว่านิดไม่รู้ตัวไม่สามารถ control ตัวเองได้ ตาของนิดก็แกก็ใช้สายสิญจน์นะคะ ผูกรอบหัว รอบตัวอะไรของแกไปแล้วก็แกจะใช้ ต้นว่านไผ่นะคะนี่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรเรียกถูกหรือเปล่านะคะต้นว่านไผ่นะคะ แกก็เอามาแล้วก็มาท่องมนต์คาถาอะไรของแกไม่รู้แล้วก็เอามาเคี่ยนนิดนะคะมาตี แบบตีจริงๆนะคะตีแบบแรงมากตีแบบนี้ก็แล้วโอ้ทรมานแบบเจ็บปวดเหลือเกินทรมานมากเลยแต่ว่านิดไม่รู้ตัวนะคะตีแบบแรงมากๆด้วยค่ะตี แบบนี่ก็โอ้ พอแล้วพอแล้วปวดมากทรมานมากอะไรอย่างนี้พูดไปแต่ว่าไม่รู้ตัวนะคะนิดไม่ใช่ตัวนิดเองที่พูดแต่ว่าเป็นปอบที่สิงอยู่ในร่างนิดอีกทีนึง พูดออกไปว่ายอมแล้วยอมแล้วทรมานเหลือเกินพอแล้วไม่เอาแล้วไม่อย่าตีเลยอย่าตีเลย ก็สู้กันอยู่ประมาณนึงแล้วทีนี้เหมือนกับว่า ปอบก็สิ้นฤทธิ์นะคะแกก็ใช้ สายสิญจน์ผูกไล่ลงไปแล้วก็ผูกแขนผูกขาแล้วก็ไล่ลงไปให้มันหมดนะคะแกก็ วิชาอะไรของแกนี่ก็ไม่รู้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ยังชักอยู่นะยังในขณะที่แสดงอาการอะไรก็แล้วแต่ก็ยังชักอยู่เล็กๆน้อยๆชัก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 อยู่แล้วก็พอแกไล่ปอบเรียบร้อยแล้วก็เริ่ม อ่อนแรงลงแล้วก็ค่อยๆสงบลง แต่หลังจากนั้นจนถึงเช้าน่ะไม่มีใครนอนเลยนะคะทุกคนนั่งเฝ้านิดเปิดไฟแบบนั่งเฝ้าแต่ว่านิดเหมือนหลับๆตื่นๆนะคะเหมือนไม่รู้ตัว control ตัวเองไม่ได้พอทีนี้ตื่นเช้ามาในวันนั้นเลยนะคะตื่นเช้ามาแม่ก็พานิดไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ไปที่ตัวอำเภอไปหาหมอหมอก็ตรวจทุกอย่างหนึ่งคือนิดไม่มีไข้สอง ไม่มีอาการของคน ป่วยคนชักอะไรเลยคือทุกอย่างปกติความดันอะไรทุกอย่างคือปกติมากค่ะนิดไปหาหมอนะคะทุกอย่างปกติไม่มีอะไรที่สามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้เลย ก็นั่นแหละค่ะไม่ได้ยาไม่ได้อะไรเลยก็กลับบ้านมาเฉยๆกลับบ้านมาเฉยๆก็หลังจากที่คืนนั้นที่นิดโดนผีเข้านะคะก็หลังจากนั้นมา7วันเลยค่ะ7วัน7คืนที่ บ้านนิดนะคะ จะมีพระท่านจะเอาสายสิญจน์มารอบทั้งบ้านเลยนะคะเดินสายสิญจน์รอบทั้งบ้านแล้วก็ท่องมนต์แล้วก็เขาจะใช้เหมือน ข้าวสารแล้วก็ หินแดงนะคะ ท่องมนต์คาถาแล้วก็วางไปทั่วบ้านเลยนะแล้วก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ที่มานอนเฝ้านิดนะคะ7คืนนอนเฝ้านิดเปิดไฟนอนนั่งจ้องไม่มีใครหลับนะคะแบบผลัดเปลี่ยนกันเวรยามกันดูนิดว่านิดจะชักอีกหรือเปล่า ก็หลังจาก7วันนั้นก็คือไม่ชักอีกเลยแล้วก็หลังจากเหตุการณ์นั้นจนถึงทุกวันเนี้ยนิดก็ไม่เคยชักอีกเลยนะคะไม่เคยมีอาการแบบนั้นอีกเลยเหตุการณ์นี้เราไม่สามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์นะคะนิดไม่เคยเห็นผีในชีวิตจริงไม่เคยเห็นผีนะแล้วก็ไม่รู้ว่าผีมีจริงหรือเปล่าแต่ว่าเหตุการณ์ที่นิดเจอนิดเชื่อว่า ปอบหรือว่าของพวกเนี้ยมีจริงค่ะมีจริงทุกวันนี้ก็อาจ จะยังหลงเหลืออยู่นะคะแต่นิดก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เท่าที่นิดเจอกับตัวเองนิดเชื่อว่ามีจริงค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหลังจากวันที่นิดชักคืนนั้นตื่นเช้ามาลูกพี่ลูกน้องนิดก็ถามว่าเจ็บไหมนิดเจ็บไหมเพราะว่าตาน่ะเอาว่านไผ่น่ะเคี่ยนนิดแรงมากนิดเจ็บไหมนิดก็บอกว่านิดไม่รู้สึกตัวอะไรเลยแต่ว่านิดพูดนะคะในขณะที่ชักสู้กับตายนะนิดพูดพูดพูดเป็นใครก็ไม่รู้ที่พูดแล้วก็ โหยหวนทรมานเจ็บเหลือเกินแต่ว่านิดไม่รู้ตัวแต่ในขณะที่ชักที่เราเป็นแสดงอาการอยู่ตอนนั้นน่ะ ความรู้สึกของนิดนะจะกลับมาเป็นบางช่วงนะคะไม่ได้ขาดหายไปเป็นบางช่วงที่กลับมาแต่เราไม่สามารถจะ พูดได้หรือว่าสื่อสารได้เท่านั้นเองรับรู้ได้ยินนะคะแต่ว่าไม่สามารถพูดหรือสื่อสารได้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่นิดอยากเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่า มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ทุกคนจะเจอนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะนิดก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะแล้วก็ใครมีเหตุการณ์เหมือนนิดแล้วก็ใครมีประสบการณ์แบบนี้มาแชร์กันค่ะเล่าให้นิดฟังบ้างนะคะส่วนวันนี้ก็จะไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย